ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาลูกหลานที่รักวันนี้มีโอากาศมาพบก,กันอีกในเรื่องของพระเจ้าในมีราชปรมกษัตริย์ในวันก่อนที่ท่านนักพทษที่เป็นบรหิตท่านรักษาสั์สัญญาสัจจะสัญญานะ เือสัญญาที่ให้ไว้กับพระราชาว่าบ่นแล้วต้องมาโปรดกันบ้างท่านก็พยายามทําตนให้ได้อภิญญาสมาบัติเหาะเหินดนนากาศได้นิรมิตได้มีตาทิพรู้การล่วงหน้าได้เมื่อรู้นึกถึงสัญญาแล้วก็มาในเมืองพาราณสีออกเที่ยวบินบาตไปถึงประตูพระราชวางัง ฝ่ายพระเจ้าพาราณสีได้ทอดพระเนตรเห็นนักพรตบุริษิก็ทรงจำได้จึงได้นิมนต์ให้เข้าไปในพระราชวางังทรงถวายอาหารแก่นักพรตบุรหิตแล้วก็มีพระดำหลัสตรถามว่าพระผู้เป็นเจ้าอยู่ที่ไหนขอรับ นักพรตที่เป็นบริหิตก็กลับทูลว่าอาตมาอยู่บนฝั่งแม่น้ำสีทาซึ่งอยู่ในระหว่างภูเขาทองทั้งคู่หมายความว่ามีภูเขาทองอยู่สองลูกเป็นทองลุ่นๆราชาผู้เป็นพระเจ้าอยู่อะไรนะพระท้อภัยราชาจึงตัดถามว่าพระผู้เป็นเจ้าอยู่รูปเดียวหรือว่าหลายรูป ่านนักพรตจะเนกล่าวว่าอาตมาอยู่ด้วยกันจำนวนหมืน่นแหมอยู่เยอะนับเป็นหมื่นหมื่นรูปท่านทั้งหลายเหล่านั้นต่างรุ่นแล้วแต่สาเร็จอภิญญาสมาบัติทางนั้นราชาได้สดับดังนั้นก็น,นึกเลื่อมใสใครจะได้ถวายอาหารและอเป็นด â บายแก่นักพรตเป็นหมื่นหมื่นรูป ยงได้ตรัสกับน,นักพรตบริโรหิตว่าข้าพเจ้าใครจะถวายอาหารกัรรดาน,นักพรตทั้งหลายเหล่านั้นขอให้พระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้นำนักพรตทั้งหลายเหล่านั้นมาฉันพระตาหารในพระราชวังสำหรับท่านนักพรตผู้เป็นบริโรหิตที่ได้กราบทูลพระราชายทรงทราบ ว่านักพรตทั้งหลายเหล่านั้นท่านไม่ยินดีในรสของอาหารอาตมาไม่สามารถไม่อาจจะนำท่านมาที่นี่ได้นี่หมายความว่านักโบดแนะลูกห้านที่รักคาว่านักพรตก็คือนักโบดอย่างพระเป็นต้นเขาไม่ติดในรสอาหารรสอาหารจะดีหรือไม่ดีเป็นบริการใดไม่สำคัญเขากินเพื่อ,อยังชีวิตให้ทรงอยู่เท่านั้น ไม่เช่นเลือกไปกินอาหารนอกบ้านไปตามพัตตาคารอยากจะกินโน่นอยากจะกินนี่ถ้าลูกหลานเห็นพระอยากกินโน่นอยากกินนี่มีอ้นี่อยากจะกินนั่นอยากมีอย่างนั้นอยากกินใหญ่ก,กินอย่างโน,น้นถ้าไปเจอพระอย่างนี้เข้าละลูกหลานอย่าไหวนะ <c oughs> พระอย่างนั้นไม่ใช่พระเป็นโจรปล้นความดีของพระพุทธศาสนาเป็นผู้ทําลายพระศาสนาเป็นการไม่สมควร เล่าเรื่องของท่านต่อไปพระราชาจึงตรัสว่าข้าพเจ้ามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะถวายอาหารกบ,บรรดาน,นักพรตทั้งหลายเหล่านั้นก็ผมขอมอบให้พระผู้เป็นเจ้าคิดหาุบายที่จะจัดอาหารถาวายกับน,นักพรตทั้งหลายเหล่านั้นให้โดยจะรับคงคิดไม่ออกว่าที่นั่นก็อยู่ไกล ทำอย่างไงเนี่ยครับที่ผมจะได้มีโอกาสทําบุญกับนักพรตผู้ทรงความดีอย่างนี้ได้ซึ่งเป็นของหายากอย่างยิ่งท่านนักพรตซึ่งเป็นโวยโ,โปรโลหิตเก่าจึงไน้ทูลว่าถ้าพระองค์ทรงประสงค์จะบริจาคทายทานคือต้องการจะถวายทานแกบรรดานักพจตทั้งหลายเ่านั้นล่ะก็ถ้าทำอย่างนี้จะได้ ขอเชิญพระองค์สเสด็จพระราชดําเนินออกจากพระนครแล้วให้ค้างแรมเนให้ไปนอนค้างแรมคือไปพักอยู่ที่บนฝั่งแม่น้ำชีทาแล้วก็จะได้ทรงโอกาสก็จะได้มีโอกาสถวายทานแก่นัพกพทตทั้งหลายเหล่านั้นมาถนงว่าต้องไปถึงที่อยู่ไม่ใช่อยู่ๆก็จะเรียกมากินข้าวที่บ้าน พราะว่าบรรดานักพน์ผู้ทรงปัญญาเนี่ยเขาไม่เมาในรสอาหารเขาไม่เมาในลาบในยศในสันเสริญสุขใครจะมีตําแหน่งเป็นอะไรก็ช่างเขาถือเอาความดีเป็นสําคัญเล่าเรื่องของท่านต่อไปพระราชาไม่ได้สดับดังนั้นก็รับคำรับรองว่าจะทำตามนั้น ยังได้ทรงโปรดให้เตรียมเครื่องทานทั้งหลายถวายทานให้เพียงพอคือนั่งดูว่านักรบนักนักพจกี่หมื่นเราจะถวายทานนักพ์เป็นหมื่นหมื่นลกูกจะจ่ายของเท่าไหร่เมื่อจ่ายของเสร็จแล้วก็จึงได้เสด็จออกจากพระนครเมืองพาราณสีพร้อมไปด้วยจาตรงกษินจาตรงกษนาะ คำว่จาจตรรงเกษนาในมันมที่เสนาสี่เหลา่าคือทหารกองทัพเดินเท้าห,ทาหนึ่งกองทัพม้าหนึ่งกองทัพช้างหนึ่งกองทัพรถหนึ่งนี่เป็นกองทัพสี่ทัพกาเรียกว่าจาตรรงเกษนายกขบวนไปเป็นการใหญ่เพื่อจําเป็นต้องไปมากเพราะการเลี้ยงพระเป็นหมืน่นหมื่นรูปนี่งานมันหนักไปกันเต็มที่ ไปถึงชายแดนเมื่อไปถึงชายแดนแล้วท่านบรหิตนักพบบรหิตจึงกราบทูลให้บรราชาสเสด็จเรียบไปตามฝั่งแม่น้ำสีทานแล้วให้ตั้งค่าอยู่ดิมฝั่งแม่น้ำสีทาแล้วก็ทูลเตือนพระราชาว่าขอพระองค์จงยาได้ประมาทแล้วก็ทรงแล้วท่านก็เหาะไปสู่สำนักของตนยังไปไกล ต้องเหาะไปตอนนั้นไปไม่ถึงพระราชาพากอยู่ตรงนั้นวันรุ่งขึ้นนักพทผู้้บนบริหิตลับมาเฝ้าพระราชาพระราชาได้จัดอาหารถวายแล้วจึงกล่าวว่าวันพรุ่งนี้ขอพระผู้เป็นเจ้าพานักพทษจำนวนหมื่นหมื่นรูปมาฉันที่นี้เถิดเจ้าค่า ทั้งนักพศผู้เป็นบริหิตรับตำหนัดจากพระราชาแล้วก็กลับไปรุ่งขึ้นยังได้แจ้งแก่บ,บรรดานักพศทั้งหลายเหล่านั้นว่าพระราชาแห่งเมืองพาราณสีทรงมีพระราชประสงค์จะถวายทานแด่พระคุณเจ้าทั้งหลายและก็เวลานี้พระองค์ก็ได้เสด็จมาประทับอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำสีธานีพระองค์ขอให้ข้าพเจ้า นิมนตเพื่อคุณเจ้าทั้งหลายขอพระคุณเจ้าทั้งหลายจงโปรดประทานสงเคราะห์รับทายทานกับพระราชาเพื่อเป็นการอนุเคราะห์ศรัทธาและสนองศรัทธาพราะองค์เถิดขอรับท่านนักพรตทั้งหมดก็รับคำที่รับคำนั้นไม่จะดีใจว้จะกินของอร่อยทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเจริญศรัทธาเพราะเห็นว่าพระราชาเป็นคนดี ได้ตั้งใจว่าเมื่อท่านดีเราก็จะส่งเคราะห์ความดีของท่านเมื่อรับคำแล้วก็เหาะมาใกล้ไข่ที่ประทับแม่น่าคิดนะลูกหลานที่รักนี่แหละคนที่เขาได้พิญญาสมาบัติเขาเรียกพิญญาใหญ่เขาเหาะได้แบบนี้ดำดิ่งก็ได้เดินในน้ำก็ได้ลงไปในน้ำให้เปียกตัวก็ได้แสดงฤทธิ์ได้ทุกอย่างน่าทำนะจ๊ะ เวลานี้เด็กๆเ,เขาทำอภิญญาเล็กคือสามารถถอดกายภายในที่เรียกว่าถอดจิตไปท่องเที่ยวพบต่างๆกันได้เยอะแล้วแล้วก็ยังมีคนละเมอเพ้อฝันว่าสิ่งนี้เป็นของไม่จริงนี่จะไปเชื่อเขานะลูกหลานที่รักของจริงมันมีอยู่อะไรที่เขาเล่าสู่เราฟังถ้าหากว่าเรายังไม่เห็นแน่นอนก็อย่าเพิ่งเชื่อแล้วก็อย่าเพิ่งปฏิเสธ ทำตามที่เขาแนะนำํำว่าเขาบอกว่าทําอย่างนี้ได้ผลอย่างนี้ทําตามแนะนําเหมือนเหมือนกับบรรดาลูกหลานที่รักอยู่กับบิดามันดาและอยู่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนําว่าสิ่งนี้ทําอย่างนี้สิ่งนี้ทําอย่างนี้แล้วมันจะมีผลเป็นอย่างนั้นขอลูกหลานจงอย่าขขดคําสั่งของท่านพยายามทําให้ได้ มันจะลําบากยากแค่ยังไงก็ตามพยายามทําคิดว่าคนอื่นเขาก็มีสิบมีมือละห้านิว้วเหมือนเขาเหมือนเราเราก็มีรูปร่างเหมือนเขาในเมื่อเราเป็นคนเขามีความสามารถแบบไหนเราก็ต้องมีความสามารถแบบนั้นจงทําใจว่าขึ้นชื่อว่าความไม่สาําว่าไม่สามารถจะไม่มีในชีวิตของเราในชาตินี้ ถ้าลูกหลานที่รักทุกคนสามารถทำอย่างนี้ได้งานทุกอย่างสำเร็จหมดแม้ว่าจะเหาะเหินในอการอย่างนักโพสก็สามารถทำได้เป็นนั้นว่านักโพสทั้งหลายเหล่านั้นรับคำแล้วก็ต่างคนต่างก็เหาะมาประทับที่ค่ายของพระราชาพระราชาก็ทรงดีใจชมปราโมทนะ ปราโมทมัน่าดีใจอย่างยิ่งที่ได้เห็นบรรดานักพรตทั้งหลายเหล่านั้นมาพร้อมเพียงกันจึงได้เสด็จไปต้อนรับถาวายน,นมสัสการแล้วก็รัตนาให้เข้าไปในค่ายหลวงค่ายหลวงหมายถึงว่าเขาทำที่พักใหญ่ๆเป็นที่ประทรับของพระราชาเพราะรู้แล้วว่าจะต้องรับนักพรตเป็นหมืนม่นๆคนขราพระองค์ที่เสด็จไปก็เป็น,มนหมื่นหมนกัน นั่นจึงทำโรงใหญ่ๆใ,ให้คนหลายหลายหมื่นพักกันสบายสบายให้นักพรตเข้าไปในค่ายหลวงนักพรตนั่งบนอาสนะที่จัดไว้จึงได้ทรงถวายอาหารให้ปราณีตดด้วยพระองค์เองทรงเรื่อมใสในดียาบิขมันดาน,นักพรตทั้งหลายเหล่านั้นวันรุ่งขึ้นก็ทรงจัดถวายอีกเป็นนันวาแหมความปลื้มปีติโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เห็นพระเหาะได้นี่เห็นคนเหาะได้ก็ถือว่าเป็นกรณีพิเศษมันเป็นการยากเหลืเกินที่เราได้พบได้เห็นเช่นั้นเมื่อถวายทานในวันแรกก็ยังไม่พอใจยังปลื้มใจถวายต่อไปเป็นนั้นว่าทัานทา้าวสกะเทวราชคืออินตรัดเล่าเรื่องถวายจบแล้ว ยังได้กราบทูลกับพระเจ้าในมิราชว่าพระเจ้ากรุงพาราณสีในครั้งนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นเลยคือกระหม่อมฉันนี่เองหม่อมฉันได้ไหวทางใหญ่ยิ่งใหญ่เพียงนั้นก็ยังไม่สามารถไปเกิดเป็นพรหมได้ก็เกิดแค่เกิดเป็นเทวดาเท่านั้นส่วนบรรดานักพรตที่รับบริจาคทานจากหม่อมฉัน ทุกท่านตายจากความเป็นคนแล้วก็ไปเกิดในพรมโลกทั้งสิน้นที่หม่อมฉันทูลพระองค์มาเพียงนี้ก็เป็นการเพียงพอแล้วดือยังว่าการให้ทานกับพรมจัจรรย์นั้นมีผลต่างกันคือการประพฤติพรมาจรรย์ประเสริฐกว่าทานหมายความการประพฤติพรมาจรรย์มีผลดีกว่าทานและประเสริฐกว่าการให้ทานแน่ แต่ว่าทุกอย่างจาทิ้งทานไม่ได้แล้วก็เสริมท้ายว่าข้าแต่พระเจ้าในมีราชถึงแม้ว่าพรหมจันย์จะประเสริฐกว่าทานแต่ก็ยังแต่ก็อย่าได้ทรงประมาทเลยหมายความอย่าได้ทรงประมาทอย่าละเลยในการให้ทานนี่จําให้ดีนะ ว่าถึงแม้ว่าเราจะประพฤติพรหมจรรย์ก็จงยาละเลยในการให้ทานเพราะทำทสองประการนี้เป็นของคู่กันคือการบริจาคทานการรักษาศีลสองอย่างนี้ต้องทำคู่กันไปเมื่อตัดแล้วก็สเสด็จกลับเทวสถานนี่แต่ถ้าอยากพูดกันไปอย่างง่ายๆในลูกหลานที่รักก็เหมือนกันนักที่รักษาศีลทั้งหลายคือ,อยังพระ พระรันเนนที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาจนะ่ถือตะศีลอย่างเดียวไม่มีทานด้วยก็ช่วยตัวเองไม่ได้ขาดเมตตาบารมีฉะนั้นองค์สมเด็จพระจินสีคือพระพุทธเจ้าจึงแนะนําพระสงฆ์ว่าจงบริจาคทานด้วยการบริจาคทานของพระพระไม่มีวัตถุแต่ว่าถ้าจะบ้านก็ถ่ายถวายวัตถุเช่นเงินทองของใช้เป็นต้น ก็มาช่วยกันในส่วนสาธารณประโยชน์อันนี้ทำได้ถ้าไม่มีวัตถุก,ก็ให้ทำเป็นทานคือแนะนำว่าคนทุกคนควรจะรักกันควรจะเกื้อกูลซึ่งกันและกันเป็นต้นเอาเรื่องนี้ขอเล่าเรื่องของท่านต่อไปดีกว่านะจ๊ะลูกหลานจะได้ฟังไม่งั้นุ้งปู่ค่อยไขคอเรื่อย เป็นนั้นว่าทวเทวเทพเจ้าทั้งหลายแล้วนั้นเมื่อทราบว่าเท้าสกะเทวราชเมื่อพระอินทร์กลับไปวิมายนเขานั้นแล้วนะมันดาเทวดาที่เป็นลูกศิษย์ของพระเจ้าเนมิราชได้ทราบว่าพระอินทร์ไปแก้ปัญหาแก่พระเจ้าเนมิราชอาจารย์คนตนกลับมาโท,โท,ทูสู่เทวสถานคําว่าเทวสถานคือที่อยู่ของเทวดา จิงได้พากันเข้าไปเฝ้าพระอินทร์แล้วก็กราบทูลว่าข้าแต่มหาราชเจ้าพระเจ้าในมีราชบรมกษัตริย์พระอรจายของพวกข้าพระบาทคณะข้าพระบาททั้งหลายมั่นใจอยู่ในบางโอกาสของพระองค์จึงทรงได้รับที่ประสมบัติทิมปันนี้นี่เดี๋ยวนี้อาลูกหลานจะไม่ไม่เข้าใจนะ ว่าพระเจ้าในมีราชเนี่ยเป็นอาจารย์ของข้าพระองค์ผู้ข้าพระองค์ทั้งหลายเหล่านั้นมั่นอยู่ในความดีคือมั่นอยู่ในโอวาทคือคําตั้งใจมั่นอยู่ในโอวาทคือเชื่อฟังคําสั่งสอนของพระเจ้าในมีราชบรมกษัตริย์ให้รู้จักการให้ทานรู้จักการรักษาโ,โบสดคนทุกคนสงเคราะห์สิ่งกันละกันคนทุกคนไม่ทะเลาะวิวาสสิ่งกันละกัน อย่างนี้เขาเรียกว่าคนดีนะคนประเภทยุให้รำทำให้รัวยุทงโน้นแย่ทางนี้คนเขาอยู่ดีๆอย่าใช้ให้เป็นขี้ข่าคนทั้งชาติให้คนที่ทั้งชาติเป็นท่ายคนบางพวกยุย่างได้แก้งแสให้เขาอิวาดกันอย่างนี้เป็นคนไม่ดีเมื่อพวกข้าพระพุทธเจ้าอยู่ในอวาสของพระองค์จึงได้รับที่ประสมบัติคือเป็นพระทินเป็นเทวดา บรรดาพวกข้าพเจ้าทั้งหลายอยากจะเห็นพระองค์ขอท่านขอเทพเจ้าผู้เป็นพระราชาคือพระอินทร์ได้โปรดเชิญพระเจ้าเนมิราชประหลงกษัตริย์มาที่เทวสถานนี้้วยเถิดพระเจ้าค่ะหมายความว่าความดีของพระเจ้าเนมิราชนะ่ะบรรดาเทวดาทั้งหลายอยากจะให้พระอินทร์ไปเชิญท่านขึ้นมาบนสวรรค์เช่นดวาวเดืองสเทวโลก นี่น้องปู่อ่านตามบาลีก็ข,ขัดไปหน่อยนะจ๊ะจะไม่อ่านซะเลยก็แหมวันเดียวก็ยะหาว่าแซ่วิมารปลอมซะอีกเป็นว่าเท้าหัสนายพระอินทนี่มีชื่อหลายชื่อนะลูกและลูกหลานที่รักท่าสัสนายเทวราชก็คือพระอินนั่นแหละรับคำแล้วจึงมีเทววบัญชาให้มาตาลีเทพสารถี หมายความว่าคนขับรถของพระอินทรนะ์ชื่อว่ามาตลีภาษาบาลีว่ามาเรียกว่ามาตาลีเทพภาษาลถีสรถีคือคนขับรถว่าเธอจงเทียมเวทยันดราชรถรถประจำตำแหน่งของพระองค์ไปกรุงมิถิลาเชิญพระราชาคือพระเจ้าในมีลราชขึ้นรถทิพแล้วเสด็จมาสถานที่นี้ เห็นแม่ลูกหลานที่รักคนดีนี่เทวดาย,ยังเคารพสามารถจะไปเที่ยวเมืองเทวดาก็ยังได้ไม่ไปเองเขาก็เชิญให้ไปที่น่ารักนั้นจ้ะนั่นขอลูกหลานที่รักทุกคนจงปฏิบัติตนอย่างพระเจ้าในมีราชถึงแม้จะรักษาอมโบสถไม่ได้ก็รู้จักการให้ทานรู้จักการสงเคราะห์สิ่งกันและกัน เป็นเครื่องผูกใจในความรักสิ่งตกันไม่อย่าคมเหงกันอย่าทะเลาะกันอย่าตีกันอย่าประทุษร้ายกันอย่ารักอย่าขโมยอย่ายื้อแย่งทรัพย์สินอย่าคอยกงทรัพย์สินของใครอย่าแย่งความรักของเขาคนรักของเขาอย่าพูดโกหกโมเ็จอย่าพูดคำหยาบพูดแต่วาจาที่อ่อนหวานอย่ายุยงแดงแดงแสเขาแตกราวกัน ใช้วาจาแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างนี้เป็นคนดีอย่างน้อยที่สุดลูกหลานที่รักก็เป็นเทวดาได้อย่างกับเหมือนกับบริวารของพระเจ้าในมิราชและก่ในก่อนที่จะตายลูกหลานทุกคนจะเป็นที่รักของคนทุกคนหมายความทุกคนที่เห็นลูกหลานปฏิบัติอย่างนี้แล้วจะไม่เป็นที่รังเกียจของใครเลย จะไปที่ไหนก็มีคนประคับประคองอุ้มชูเว้นไว้แต่คนเลวทั้งหลายเท่านั้นที่เขาจะไม่เห็นด้วยแปลว่าคนเลวเลวถึงแม้ว่าเราดีเขาก็เลวไม่ไหวเหมือนกันถ้าทนความดีของเราไม่ได้เขาก็ต้องรักตัวเขาเลวแต่ว่าเขาต้องการคนดีเรามาคุยกันต่อไปฝ่ายมาตาลีเทพบทุตรรับพระราชองค์การของพระอินทร์แล้วก็เทียมเทพรส รถเทวดาขับไปแต่ว,วันนั้นบังเอิญเป็นวันพระจันทร์วันเพ็ญเป็นวันกลางเดือนพอดีพระเจ้าในมีราชทรงสมาทานโวสทศินนี่ก็ทรงประทับนั่งอยู่ที่พระตำหนักคือที่อยู่นะพระตำหนักนะพระตำหนักเขาบ้านเองแหละ มีหมู่อมัดข้าราชบริพารแวดล้อมคือบรรดาอมัดทั้งหมดก็สลักสมาทานุโบสถเหมือนกันคือรักษาสิลนุโบสถเมธยนานราชรถได้ปรายกฏบนท้องฟ้าพร้อมกับพระจันทร์วันเพ็ญคือรถของเทวดาบ้านเทวดาที่เรียกว่าวิมานและองค์เทวดานี้ก็มีแสงสวา่าง บรรดาประชาชนั้หลายต่างพากันพิศวงสงสัยมองไปบนท้องฟ้าต่างคนต่างกระโจนใจกันว่านี่นาสะจันนะวันนี้พระจันทร์ขึ้นทั้งสองดวงขณะที่โจนใจกันนั้นนั่นเองแล้วก็มองไปดูอย่างพิศวงสงสัยว่าเอ๊ะพระจันทร์นั่นทําไมดวงอีกดวงหนึ่งอยู่เฉย ที่ดวงหนึ่งค่อยๆเคลื่อนไปทีละน้อยๆถ้าเวลานี้ดีไม่ดีก็คิดว่าดาวเทียมออกมาเห็นห่างกันจนชัดเจนในที่สุดเข้ามาใกล้เห็นชัดว่าเอ้ยนั่นไม่ใช่นี่ไม่ใช่พระจันทร์กลายเป็นรถนะรถที่าหายจนก็ส่งเสียงฟ้องกันว่ารถพระเจ้าข่ารถรถ,รถวิ่งในอา,ากาศไม่ใช่พระจันทร์ดอกพระเจ้าขา่า แล้วก็พาดกันพูดกันต่อไปว่าเอ๊เอเอรถคันนี้นี่จะมารับใครกันนะรถลอยบรรยากาศวิ่งบรงบรยากาศเราไม่เคยเห็นเขาจะมารับใครกันดีไม่ดีเวรวันนี้ไม่ต้องตีตัว๋วในนั่งรถเทวดาก็เล่นโกโก้รถประเภทนี้หายยากมีแต่เรือเหาะรถเหาะไม่เคยเห็นตอนนั้น,อนแอบบมีรถเหาะมาก็ดีใจกัน แล้วมองไปเห็นรถมีม้าเทียมเป็นจำนวนตั้งพันตัวโอ้โหรถนี่ใหญ่จังน่ากลัวนะเขาคิดกันน่ากลัวจะมารับพระราชาของเราแน่เพราะว่าพระองค์เป็นผู้ทรงธรรมเป็นพระราชาที่ทรงธรรมมีความดีจนกระทั่งบ้านเมืองเขาเรานี้ไม่มีขโมยขจรนคุกตารางไม่ต้องสร้าง เป็นนั้นว่าเจ้าหน้าที่ก็มีไม่มากเพราะว่าไม่ต้องควบคุมอะไรกันมากเป็นเพียงเจ้ามีเจ้าหน้าที่ไว้ส่งข่าวโดยเฉพาะเท่านั้นว่าวันนี้พระราชาประกาศให้รักษาโมสดทุกคนก็รักษาโมสดถ้าพระราชาสั่งให้ทุกคนรักษาสิ้นห้าทุกคนก็รักษาสิ้นห้าฮุกตารางก็เลยไม่ต้องมีกันเลิกตำรวจทหารไม่มีถ้าเราที่จะรบก,กัน ตุลาการพิพากษาก็ไม่มีมีไว้ทำไม <c oughs> มีไว้ก็ไม่มีประโยชน์ไม่มีใครก็ทำผิดกฎหมาย <c oughs> ในบ้านเมืองที่ไม่คนไม่มีคนทำผิดกฎหมายมันเป็นบ้านเมืองที่มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความสุขนี่เขาเขาเลยคิดว่ารถนี้ต้องมารับพระราชาของเรา พระอินก็คงจะเลื่อมใสในพระราชาของเราเพราะว่าเคยเสด็จมาจึงได้ส่งรถทิพมารับเขาคิดว่าเขาก็บอกว่านี่เป็นการสมคภชจริงๆนะถ้าพระอินส่งรถมารับพระราชาของเรานี่เป็นการดีจริงๆเราชอบใจความจริงพระราชาของเรานี่ดีมากแม้พระอินยังนับถือเลยนั่นก็คุยกัน คนที่มีอาจารย์ดีสักอย่างมันก็หมดเรื่องตัวเองก็พอดีไปด้วยท่านบอกว่าการอยู่ใกล้คนเช่นใดย่อมเหมือนคนเช่นนั้นแต่ไม่แน่นักนะอย่างเทวทัตอยู่ใกล้พระพุทธเจ้าดีแต่เทวทัตเลวขึ้นชีอว่าสัญญาณคนเลวจะสอนยังไงมันก็ดีไม่ได้ <c oughs> ถ้าไม่อย่างานั้นนรกมันก็จะว่างสหมดเมื่อบรรดามหาชนสนันากันอยู่ ท่านมาตลีเทพประมุตรก็ขับรถแล่นมาจอดตรงธรณีประตูพระบัญชรพระบัญชรน,นี่แปลว่านาต่างแล้วก็กราบทูลพระเจ้าในมีรัชว่าข้าแต่พระราชาผู้ประเสริฐขอพระองค์เสด็จประทับบนเทพร,รถนีิเถิดไปเจ้าค่ะบรรดาเทวดาบนสวรรค์ชัานดาวดึงที่เป็นลูกศิษย์ของพระองค์ มีความประสงค์ปรารถนาจะให้รับพระองค์สเสด็จไปบรดาวดึงและต่างระลึกถึงคุณของพระองค์ที่ทําให้เขาได้เกิดเป็นเทวดาและเกิดบนสวรรค์เวลานี้ประชุมคอยเฝ้าพร้อมกันอยู่ที่สุธรรมสภาและเทวสภาไปเจ้าค่าสุธรรมสภา,า,า,สรรมภาหมายความนามสุธรรมสุธรรม,มเป็นคนสร้างสร้างสันลาไว้ข้างล่าง แต่ว่าไปปรากฏบนสวรรค์คนเล่าต่อไปเดี๋ยวจะไม่เข้าจุดนี่วักหนึ่งไมลาเลืออีกนาทีครึ่งพระเจ้าเนมีลาดในสดับดังนั้นจึงได้ดำพึงว่าถ้าเราถ้าเราอ่าขอโทษเรายังไม่เคยเห็นทเทวโลกเลยน่เทวนาเป็นยังไงไม่เคยเห็นเราจะต้องรับคำเชิญเขามาตาลีเทีุ่ต ยังมีพระราชำดำรัสตรัสว่าท่านมาตาลีเทพบุตรข้าว่าเจ้ายินดีที่จะไปเทวโลกกับท่านก่อนจะสันเดจนี้ตรัสประชุมบรรดาข้ารหชการทั้งหมดและมหาชนที่น่าพระลานท่านตรัสว่าท่านทั้งหลายบัดนี้เทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงที่เป็นเพื่อนของท่านตายไปก่อนแล้วพระสงฆ์จะเห็นเรา พราะเขาได้ลึกถึงบุญคุณของเราที่เราทําให้เขาได้ขึ้นไปเป็นเทวดาบนสวรรค์เฮ้อินทร์่องทรงจัดรถมารับเราเราจะไปแล้วก็จะไปไม่นานนักท่านนันหลายจงอย่าได้ประมาทอุตสาหทำบุญรักษาศีลให้ทานเถิดเมื่อทรงประทานโอวาทแล้วก็เสดเดชประทับบนเวทยมราจรถวันนี้ก็ขึ้นรถพอดี รถยังไม่ได้ถอยเวลามันก็หมดไปวันก่อนพอเข้ามาถึงเรือสีเข้ามาถึงประตูวังก็หมดเวลาวันนี้พอท่านขึ้นรถถึงเวลาเทวทวรดาเวลาก็หมดเช่นั้นสำหรับวันนี้ก็ของดไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ต้องขอลาลูกหลานที่รักและบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่รับฟัง ขอทุกท่านจงประสบใ่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์พูนผลจะมีความปรารถนาเสียงใดก็ขอให้ได้เสียงนั้นสมความปรารถนาจงทุกระการสวัสดี